โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมโซฟแม็กเทวิตเอ้ยไม่ใช่นะครับผมอยู่กับผมไฮไลท์นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับเกม Call of Duty Mobile นะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครใหม่กับเจ้าตัวปืน เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด Medieval นะครับผม เอ่อซึ่งเจ้า เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด Medieval นี่มันมีก่อนจะรีซีซั่นสี่อีกนะครับผมแต่ผม รีวิวไม่ทันนะครับผม <laughs> ก็มาดูเจ้าตัวปืนกันนะครับผมว่าสวยงามแค่ไหนนะฮะนี่ครับผม โอ้โหหรูหรามากนะครับผม ประมาณแบบ ศักดิ์สิทธิ์หน่อยนะครับผมแบบเท่ๆ คูลๆนะหรูๆอะไรอย่างงี้นะฮะ ส่วนอุปกรณ์แต่งที่ผมจะใช้ก็คือเป็นเจ้าตัว Red Dot Sight นะครับผมแล้วก็ เอฟ เอ็ม เจ เป็นหัวกระสุนเจาะเกราะนะครับผมต่อมาเป็น Foregrip นะครับแล้วสุดท้ายเป็น Quick Draw นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูประสิทธิภาพของเจ้าตัวปืนกันเลยนะครับผมว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับผม ขณะนี้เราก็ต้องรอห้องกันต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมตัดภาพเลยแล้วกันนะครับไป
And destroy.
โอเคครับผมเจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เอ้า ไลเซอร์ สักครู่นะครับผม โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เราเข้าไปเจอห้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ้าว
อ้าวพี่พี
<laughs> ดีครับผม
Defend the objective. The enemy has the bomb.
พี่เปิดไมค์คุยกับผมไม่ได้นะผมพี่มารีวิวปืนนะน้องต้องขอโทษด้วย
Frag! Frag out!
โอ้โหโดน ซ้อน
Last man standing.
จบเลย
Finish it.
อืม ดูความแรงของปืนนะ
They have the bomb.
ผม
Molotov is ready.
ปาดไปสองคิวนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แม่งเห็นเพื่อนเรา สวยเพื่อนสวย ก็แบบเพื่อนเราเก่งนะ
Nice work. Get ready for the next round.
อยู่แล้วนะ เป็นไง ความแรงของเจ้าตัว เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด Medieval นะครับผม ก็แบบโกงเกินนะฮะยิงสองสามเม็ดแตกนะครับผม
Defend the objectives. The enemy has the bomb.
แล้วแบบโคตรเร็วนะผมชักออกมาโคตรไว ผมบอกแล้ว โอ พี จัดๆนะครับผม
Frag out! Changing mag. Reloaded.
สวยครับ
Loading.
ในเอตัวท้าย สวยเพื่อน โอ้โห คือผมไม่ต้องทำอะไรผมชนะนะ
Nice work.
ครับ
Get ready for the next round.
เพื่อนเก่งเกินนะ มีน้องภูมิไลเซอร์อยู่ก็เอาเรื่องแล้วนะครับผม ภูมิไลเซอร์นี่ top น่าจะ top ห้าสิบของเซิร์ฟปะน่าจะใช่นะหกสิบแปดมั้ง
Defend the objective. They have the bomb.
น้องคนนี้เก่งนะ ขยันเล่นนะผม ใครที่สนใจอยากเอาน้องไปอยู่ทีมด้วยก็ติดต่อไปได้นะครับผม
Frag! Attacking from here. Changing mag, cover me.
โอ้โห สวย
Nice work. Get for the next round.
แบบทีมเราเก่งดูน้องดูน้องภูมิ
Defend the objectives.
ถือกระบองวิ่งเลยนะ
The enemy has the bomb.
แบบ ก็มาดีครับเอออะไรอย่างงี้ <laughs>
Grenade out!
เดินไถเลย เฮ้ยเม็ด เดียว
Cover me! Reloading!
Molotov is ready.
เอ้ยโอ้โหสัตว์เลยเม็ดเดียวจริงๆแหกเลยนะ เรามาดูน้องภูมิ
It's all up to you now.
โอ้เรียบร้อย
Finish the mission.
น่าจะเชื่อม ใช่ไหมเอ่ย โอ้น้องภูมิเฝ้าบอมอยู่นะผม โอ้โหเหี้ยอย่างแม่น
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
ภูมิบอกหงายเลยพี่เจอแบบนี้ อืม แม่นจัดนะผมทีดีกอน
Defend the objective. They have the bomb.
Frag out! Frag out!
โอ้โห คือแบบเพื่อนเก่ง
Nice work.
จัดนะครับ
Get ready for the next round.
อันนี้คือผมจะบอกว่าผมกดแรงมานะ อืม ผมไม่ได้เล่นโหมดธรรมดานะครับผม เดี๋ยวคนดูไม่รู้ว่าปืนมันเทพนะครับผม ผมเลยกด แรงมาเลยนะ
Destroy the objective.
Frag!
คนดูจะได้รู้นะครับว่าปืนมันดีแค่ไหนนะ
Bomb acquired.
Frag! Reloading! Cover me!
เฮ้ย น่าจะอยู่ในตึกนะ
The bomb has been planted.
สวย โอ้โห
Reloading!
Nice work. Get ready for the next round.
Cover me!
แบบเพื่อนเก่งกันจัดนะครับ คือผมยืนอยู่เฉยๆเพื่อนก็พาชนะได้นะครับ คือผมกากจัดนะฮะ <laughs>
Destroy the objective.
Frag out!
โอ้
We got the bomb.
Frag! Frag out! Changing mag! Reloading! Cover me!
โอ้ก็แบบเก็บระยะว่าปืนมันโกงนะครับ
Molotov is ready.
คือผมฝีมือไม่ดีหรอกนะครับผม แต่คือปืนมันโกงนะครับ ก็เลยแบบทำให้ได้ชัยชนะมานะครับผม เราดูช็อตสุดท้ายกันครับ
Enemy in sight!
หลับกลางอากาศขายังไม่ทันแตะพื้นเลยนะครับผม คือแบบหัวทิ่มเลยนะ <laughs> โอเคครับผม เป็นไง เจ้าตัวปืนใหม่ดี โหดไหมฮะ หมายถึงปืน ไม่ หมายถึงผมเนี่ย <laughs> เฉียบ เล่นคนเดียวก็ได้นะครับผม โอเคครับผม โดยรวมแล้วผมให้คะแนนเต็มสิบนี่ผมให้เก้าเลยนะครับผม คือแบบปืนมันดีมากนะครับ แล้วก็ด้วยลายที่สวยบวกกับเพิ่มระยะยิงอีกนะครับผม คือแบบโกง
Just another day. Good job.
โอเคครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พลทหารโซฟกันด้วยนะครับผม หรือสบู่ของเรานั่นเองนะครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ